ระเบิดยอดขายหลักล้าน แค่เข้าใจเทรนด์ครีเอเตอร์คอมเมิร์ซกับงาน ECOM THAILAND Convergence สองพันยี่สิบสี่ พบกับบอสธานัทจารุฤทธิไกรใน session ที่ชื่อว่า Scale Up Creator Commerce ที่จะมาแชร์ Creator Roadmap เส้นทางการเป็น Creator นักขายที่มียอดขายมากกว่าหลัก สิบ ล้านบาท พบกับ Top Creator สังกัด SHOPGENIX MCN ที่จะมาแชร์เคล็ดลับการทำคลิปไลฟ์สดอย่างไรให้มียอดขายทะลุหลักล้านบาทต่อเดือน และพบกับคุณกรุงวรานิชธนพิษวิวัฒน์ใน Main Stage Session ที่ชื่อว่า Scale Up Sales Channel กลยุทธ์พลิกโฉมธุรกิจสเกลยอดขายจากแบรนด์ออฟไลน์ สู่ความสำเร็จหลักร้อยล้านบาทบนโลกออนไลน์ กับแบรนด์ C Mermaid และข้าวตราบัวจัสมิน และยังไม่พอ พบกับห้องเวิร์กช็อป SHOPGENIX Creator Commerce อัปเดตเทรนด์เปลี่ยนผ่านวงการค้าขาย สู่การสร้างรายได้ผ่าน Creator Commerce ให้ผู้เข้าร่วมได้ คิว แอนด์ เอ กับ Top Creator สังกัด SHOPGENIX ที่มียอดขายทะลุหลักล้านบาทต่อเดือน ภายในงานพบกับบูธกิจกรรมมากกว่าร้อยบูธให้ครีเอเตอร์ได้ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนสินค้ากันฉ่ำๆทำคลิปปักตะกร้าแลกค่าคอมกับแบรนด์ต่างๆ บอกเลยงานนี้คุ้มมาก ครบจบเรื่องอีคอมเมิร์ซแล้วพบกันในครั้งถัดไปกับ SHOPGENIX MCN จะพาคุณไปที่ไหนกดติดตามช่องไว้เลยนะ
SHOPGENIX MCN.